ยวปลงกับโลกหรือยังไงเนี่ยมันปลงกับโลกเหรอ
ไปดูเจ้าตัวนี้
ชีวิตมันต้องมีความหวังเหมียว
มันนั่งเกาะอยู่แนวรั้วค่ะ ลักษณะคือเหมือนคนเลยคุณผู้ชมดูสิคะ นั่งอยู่ในท่านั่งตรงสองขาหน้ากับคางเนี่ยเท้าเอาไว้กับแนวรั้วนั่นแหละค่ะ เหมือนกับมองพระอาทิตย์ตกดินอยู่ มองการเคลื่อนไหวของโลกอย่างสงบ บางช่วงก็หลับตาพริ้มด้วย ก็มีรายงานแซวนะคะ ว่าสงสัยมันกำลังปลงโลกอยู่อะ คือก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นแมวเหมียวจากประเทศไหนแต่น่ารักดีนะคะ
ฮะ ถ้าซาวขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะ โอ้โหดูสิ นั่นไงโอ้โห โอ้โห โอ้โห ช่วงหน้าเรื่องเล่าเช้านี้กีฬานะครับเมื่อวานนี้ฟุตบอลไทยเอาชนะลาวอย่างหวุดหวิดขนลุก
ค่ะ
วอลเลย์บอลตบสะบัดเลยนะฮะโอ้โหทีมสาววอลเลย์บอลไทยชนะ3แมตช์รวดเข้ารอบไปเจออิหร่านเดี๋ยวกลับมาฮะ
ค่ะ